ใหญ่หมดเลยแต่นี่ ท่วมหัวท่วมหางบุก็มี พุ่น นอนนี่หน่อยแซวเลย มีแต่หน่อไม้บัดนี้ อืมก้อนนี่คือหลายแท้ ก้อนนี่หน่อไม้ อืม ก้อนนี่อืมหน่อไม้ มีแต่หน่อไม้ อืม มีแต่หน่อไม้เลยต้นไหนก็สูงเลยนะ หน่อไม้ล้วนๆนะคะเนี่ยนั่นๆๆโอ้ยบ่ได้มาเบิ่ง ยาวล่ะ ตัวนี้ก็พอดีต้ม บ่ได้มาโอ้บ่ได้เอามีดมานำ นี่ก็กำลังปรุง ตัวนี้ กำลังออกแซวเลยนะ อือบ่ได้ ไอ้น่ะ อุ้ย ทำไมเป็นหลายจะไปเบิ่งก่อผลนำ โอ้ยบ่ได้เอามีดมานำ โอ้ยเฮ็ดจั่งใดล่ะนี่ เบิ่งพุ่น โอ้ยนี่ มันก็หลายแถบ้านนี่พุ่น อืมบ่ได้มาหลายมื้อ หน่อไม้ อืมมันยาวหมดเลยตัวนี้นี่ตัวนี้ก็ยาว จีบู๊ยพุ่นหอมเลย หน่อไม้หน่อไม้ อืม มันเป็นหน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้หลายหลาย สวยจ้าหน่อสูงหมดแล้วนี่ เป็นลำหมดเลยตัวนี้ทาง ทางนี้หน่อเป็นลำหมดเลย อืม บ่ได้มาโอ้นี่ก็ในนี่เด้ นี่ โอ้ย สะอ่อนสะอ่อน บ่ได้มาโดนมาแล้ว อืม มีแต่หน่อไม้ตัวนี้อืม อืม โอ้ย บ่ได้มาโดน หน่อไม้ บ่ได้ถือมีดมานำเลย ไม่ไปแกล้งอืม อุ้ยหน่อไม้ โอ้ย สะอ่อนเนี่ย เพิ่นล่ะค่ะพามารอเบิ่ง ว่ามันสิมีหน่อหลายบ่ไปบ่ฮู้ อุ้ยหลายแฮง สะอ่อนหลาย